ด้วยตัวครีมที่ให้สีแบบเมทัลลิกจึงทำให้สีผมที่ได้มีประกายเงางามมากกว่าปกติโดยเฉพาะขณะที่คุณกำลังเคลื่อนไหวจะเป็นช่วงที่เส้นผมดูมีชีวิตชีวาดุจดั่งเส้นผมกำลังเล่นกับแสงไฟมากที่สุดอีกทั้งสีอเมทิสยังช่วยเพิ่มความลึกลับน่าค้นหาเพราะเป็นสีที่ให้ความรู้สึกเรียบหรู ขั้นตอนในการย้อมก็ไม่ยุ่งยากค่ะสามารถทำเองที่บ้านได้เลยรับรองว่าสีย้อมจะติดทนไม่เพี้ยนง่ายและทำให้สีผมออกมาดูสม่ำเสมอคุณจึงสามารถทำผมทรงใดก็ได้ไม่ต้องกังวลเรื่องสีผมไม่เท่ากันนะคะเนื่องจากเม็ดสีชัดเจนปิดสีผมเดิมได้โดยไม่ต้องฟอกสีปริมาณที่ได้ต่อกล่องก็เพียงพอต่อการย้อมแม้คุณผมยาวหรือผมหนาราคาสบายกระเป๋าสุดๆค่ะ ยาย้อมผมแบบน้ำนมตัวนี้มีส่วนผสมของสารบำรุงเส้นผมจากธรรมชาติอย่างน้ำมันอะโวคาโดและน้ำมันดอกทานตะวันช่วยให้ผมของคุณมีสุขภาพดีเงางามนุ่มสลวยมีกลิ่นหอมทั้งในระหว่างการย้อมและหลังจากย้อมผมจึงหมดกังวลเรื่องผมเสียและกลิ่นฉุนไปเลยค่ะในส่วนของเม็ดสีก็ค่อนข้างชัดเจนแถมยังมีโมเลกุลขนาดเล็กจึงซึมซาบเข้าสู่เส้นผมได้ดีสีติดทน ขั้นตอนในการย้อมไม่ยากนักแต่ในการย้อมจะต้องแบ่งผมออกเป็นช่อๆเพื่อให้สามารถย้อมได้อย่างทั่วถึงและเพื่อให้สีผมที่ได้มีความสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะคะ แบรนด์โลแลนถือเป็นชื่อที่ได้รับความไว้วางใจในคุณภาพมาอย่างยาวนานซึ่งผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมของโลแลนมักมีคุณภาพที่ดีในแบบที่ช่างทำผมเลือกใช้งานและสำหรับยาย้อมผมโลแลนพิกเซลคัลเลอร์นี้ก็เป็นเนื้อแบบครีมข้นแม้จะไม่เหมาะที่จะย้อมด้วยตนเองเพราะค่อนข้างใช้งานยากและเสี่ยงที่สีจะออกมาไม่สม่ำเสมออย่างที่เราได้เกริ่นไปแต่ก็ขอรับรองเลยค่ะว่าหากย้อมอย่างถูกวิธีคุณจะได้สีม่วงเข้มในแบบที่ถูกใจคุณในราคาที่สามารถจับต้องได้ คุณสมบัติเด่นอีกอย่างของยาย้อมผมชิ้นนี้คือมีกลิ่นหอมและยังช่วยบำรุงเส้นผมจึงหมดกังวลเรื่องผมแห้งเสียชี้ฟูหลังจากการย้อมไปได้เลยค่ะ หากนึกถึงผลิตภัณฑ์เสริมความงามเกาหลีใต้ย่อมเป็นอีกหนึ่งประเทศที่โดดเด่นในเรื่องนี้รวมยาย้อมผมจากแบรนด์แห่งแดนโสมที่เรากำลังจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักด้วยก็เช่นกันค่ะโดยโฟมเปลี่ยนสีผมตัวนี้จะให้สีม่วงอมทาสีที่ได้จึงออกโทนมืดแต่ด้วยเนื้อโฟมที่หนานุ่มและมีเนื้อเนียนจึงช่วยให้สีผมที่ย้อมออกมามีความสม่ำเสมอ ใช้งานง่ายไม่ต้องกัดสีผมก่อนใช้แต่หากเป็นผมสีเดิมของคุณค่อนข้างเข้มสีม่วงที่ได้จะไม่ออกโทนม่วงมากนัก แต่หากเป็นสีผมมีโทนสว่างอยู่แล้วสีม่วงที่ได้ก็จะสดและสว่างเทียบเท่าหรือมากกว่าหน้ากล่องเสียอีกค่ะ ครีมเปลี่ยนสีผมตัวนี้เป็นแบบกึ่งถาวรที่ให้สีโทนบลอนด์สว่างแบบพาสเทลอย่างสี Frilly หรือ Bright Lavender ค่ะ ด้วยสูตรพิเศษที่เป็นครีมแบบเนื้อเจลจึงช่วยให้ย้อมทั่วถึงได้ง่าย สีสดเด่นชัดไม่เป็นไม่ทำให้หน้าดูหมองแถมยังไม่มีส่วนผสมของแอมโมเนียหรือสารอื่นที่ทำร้ายเส้นผม จึงไม่ทำให้ผมเสียสามารถย้อมด้วยตนเองได้โดยไม่ต้องง้อช่างเสริมสวยเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ยังเป็นรุ่น tint ดังนั้นหากคุณต้องการสีสดตามตัวอย่างก็ควรฟอกผมก่อนนะคะ และหากเป็นคนที่สีผมเข้มอยู่แล้ว ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะไม่ชัดเจนและมีเพียงประกายจางๆเท่านั้นค่ะ ยาย้อมผมสีม่วงสูตรนี้เป็นยาย้อมผมเนื้อครีมข้นโดยแบรนด์ที่ได้รับความไว้วางใจจากร้านทำผมมากมายอย่างเบอริน่าค่ะ ซึ่งนับเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงคุณภาพได้เป็นอย่างดี สำหรับสีม่วงที่ได้จะออกมาดูเด่นชัดและเงางาม พร้อมกับคงทนไม่เพี้ยนไปจากสีที่ได้อย่างยาวนาน แถมหลังจากการย้อมแล้วผมจะยังคงนุ่ม ไม่ทำให้ผมแห้งเสียและที่สำคัญคือมีราคาที่ย่อมเยาแบบที่คุณสามารถซื้อมาย้อมเองได้ เลือกผสมสีโทนใหม่เองได้ง่ายกลิ่นไม่ฉุนมากใช้เวลาในการรอสย้อมเพียงแค่ 20 นาทีก็จะได้สีผมตามต้องการแล้วค่ะ ยาย้อมผมครีมข้นตัวนี้มีอ่อนโยนต่อผู้ใช้ ไม่ทำร้ายหนังศีรษะและเส้นผม ด้วยความที่ในเนื้อครีมผสม conditioner จึงช่วยให้ผมได้รับการบำรุง มีสุขภาพดีเงางามเป็นประกายและไม่เกิดปัญหาผมแห้งเสียหลังจากการย้อมสีผมนั่นเองค่ะ ตัวเนื้อครีมข้นมีคุณสมบัติทำให้สีติดทนและไม่เพี้ยนเมื่อผ่านไปเป็นเวลานาน สีสดชัดเจนกลิ่นไม่ฉุนราคาไม่สูงแต่คุณภาพคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปอย่างแน่นอน และเพื่อให้ผมดูเงางามและสีติดทนนานมากขึ้น หลังการย้อมควรบำรุงด้วยผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมเพิ่มเติมด้วยนะคะ สำหรับอีกหนึ่งตัวที่เราอยากแนะนำก็คือ สเปรย์ย้อมผมที่สามารถทำเองได้ง่ายๆ ขวดนี้นั่นเองค่ะ เหมาะมากสำหรับมือใหม่หรือผู้ที่ต้องการเปลี่ยนสีผมเพื่อไปออกงานในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เพราะเป็นสเปรย์แบบล้างออกได้กลิ่นไม่ฉุน สามารถเลือกส่วนที่อยากทำสีได้ตามต้องการ ด้วยเนื้อผลิตภัณฑ์ที่มีขนาดเล็ก จึงสามารถย้อมสีผมได้อย่างทั่วถึง ไม่ว่าคุณจะมีผมสีเดิมโทนไหนก็ย้อมติดได้ง่าย สีของสเปรย์ให้สีม่วงโทนอ่อนเหมือนดอกลาเวนเดอร์ เหมาะกับลุคสาวหวานหรือลุคร่าเริงสดใสเพราะเป็นสีม่วงโทนสว่าง หากรู้สึกว่าสีที่ได้ดูชัดเกินไป สามารถใช้หวีเกลี่ยเม็ดสีได้ตามความต้องการค่ะ ครีมย้อมผมสูตรนี้มาในรูปแบบเนื้อครีมข้นช่วยให้สีติดทนนานและมีความชัดเจน มาพร้อมด้วยการผสมผงไข่มุกลงไปในเนื้อครีมทำให้สีผมที่ทำออกมาดูสดใสแถมยังเป็นประกายเมื่อต้องแสงในตัวผลิตภัณฑ์ไม่มีส่วนผสมของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์และแอมโมเนีย แต่ก่อนย้อมจำเป็นต้องกัดสีผมก่อนนะคะ เพื่อให้สีติดทนและได้สีตรงตามหน้ากล่อง โดยสีผมก่อนย้อมจำเป็นต้องมีความสว่างที่ระดับ 8 ขึ้นไป ไม่อย่างนั้นอาจย้อมผมไม่ติดหรือสีเพี้ยนได้ ดังนั้นขั้นตอนในการย้อมและการเตรียมความพร้อมจึงค่อนข้างยุ่งยากสักนิดค่ะ สำหรับยาย้อมผมแบบสเปรย์ตัวนี้เหมาะกับผู้ที่ต้องการผมโทนสีม่วงเข้มแบบอเมทิสต์สามารถย้อมเองได้ง่ายโดยพ่นเขย่าขวดสเปรย์ก่อนใช้แล้วลงบนเส้นผมตามที่ต้องการทิ้งไว้สักครู่แล้วซับให้แห้งเพียงเท่านี้คุณก็จะได้ผมสีม่วงสดใสเงางามเป็นประกายแล้วค่ะแต่สีที่ได้อาจดูไม่ค่อยสม่ำเสมอมากนักจึงต้องทำการพ่นหลายครั้งเพื่อผลลัพธ์ที่ดีหากคุณเป็นคนผมยาวก็ควรใช้สเปรย์2ขวดเพื่อให้สามารถย้อมได้อย่างทั่วถึงค่ะแต่สเปรย์อาจมีกลิ่นฉุนและล้างออกค่อนข้างยากหากสียังไม่แห้งดีสีจะหลุดไปติดหรือเปื้อนสิ่งต่างๆได้ง่ายจึงต้องระมัดระวังในการใช้ให้มากค่ะ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด